สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
เปียร์ เดรโอโอซี ซี อี โอ ของสโมสรลองยืนยันว่าพร้อมปล่อยอับดูโกเดียคูชานอฟหากได้ข้อเสนอที่ดีในเดือนนี้ มีรายงานออกมาแบบต่อเนื่องเกี่ยวกับความสนใจในตัวกองหลังวัย ยี่สิบ ปี โดยเริ่มจากแปแอสเชที่ส่งทีมงานเจรจากับตัวแทนนักเตะทีมชาติอุซเบกิสถาน หลังจากนั้นบรรดาสโมสรจาก premierleague อังกฤษต่างเดินหน้าทาบทามคูชานอฟ โดยเฉพาะแมนซิตี้ที่กำลังมาแรงในช่วงที่ผ่านมา ล่าสุด ซี อี โอ ของสโมสรลองยืนยันกับสื่อดานสื่อจากอิตาลีว่าทีมพร้อมขายคูชานอฟออกจากสโมสร แต่ต้องขึ้นอยู่กับข้อเสนอจากทีมต่างๆจะทำให้พึงพอใจได้หรือไม่ โดยทางเปียร์ เดรโอซี ซี อี โอ ของสโมสรลองกล่าวเอาไว้ว่าคูชานอฟจะย้ายทีม แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอที่ดีส่งเข้ามาให้พวกเราเลย จะมีนักเตะที่ย้ายออกไปและย้ายมาร่วมทีมในเดือนนี้ พวกเรามีนักเตะที่มีคุณภาพมากพอที่จะพาทีมไปเล่นในเวทียุโรป เปียร์ เดรโอซี ซี อี โอ ของสโมสรลองกล่าว คาดว่าลองต้องการค่าตัวคูชานอฟไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านยูโร โดยสโมสรจากทางตอนเหนือของฝรั่งเศสจะนำเงินทุนที่ได้ไปหานักเตะใหม่และนำมาเป็นเงินหมุนเวียนภายในสโมสร มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เควิน เดอบรอยน์จอมทัพแมนซิตี้แสดงความเห็นหลังโดนถามเรื่องการขยายสัญญาในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม พร้อมยืนยันว่าตอนนี้สภาพร่างกายดีวันดีคืน และสามารถลงเล่นได้ตลอดทั้งเกมแล้ว เควิน เดอบรอยน์เพลย์เมคเกอร์ตัวเก่งของแมนซิตี้ปิดปากเงียบเรื่องการขยายสัญญาใหม่ในตอนนี้ เพราะในหัวคิดแต่เรื่องการกลับมาเรียกฟอร์มเก่งเพื่อช่วยทัพเรือใบสีฟ้าทำผลงานให้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ จอมทัพทีมชาติเบลเยียมต้องประสบปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาทำให้พลาดลงสนามช่วยต้นสังกัดหลายเกมในช่วงที่ผ่านมา โดยตอนนี้นักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์และโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น แถมสองเกมหลังสุดที่ได้ลงเป็นตัวจริงแมนซิตี้คว้าชัยชนะทุกเกม สำหรับเรื่องการเจรจาสัญญาใหม่กับนักเตะนั้น เควิน เดอบรอยน์ซึ่งสัญญาปัจจุบันของเขาจะหมดลงเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า โดยนักเตะได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่า ผมไม่สนใจเลย ผมแค่พยายามที่จะกลับมาอยู่ในระดับของผม ผมรู้สึกราวกับว่าทุกๆสัปดาห์ผมกำลังทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ สภาพความฟิตของผมดีวันดีคืนและสามารถวิ่งได้ครบ เก้าสิบ นาทีแล้วในตอนนี้ มันค่อนข้างอึดอัดในช่วง สอง เดือนกับอาการบาดเจ็บ แต่ผมกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ ฟอร์มการเล่นของผมก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เควิน เดอบรอยน์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรฟูแล่มกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเจมส์แมคคาที่กองกลางตัวสำรองของแมนซิตี้ที่ต้องการหาทางออกให้กับตัวเอง เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าฟูแล่มกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอทดสอบแมนซิตี้ว่าพร้อมที่จะปล่อยตัวแมคคาที่หรือไม่ ในขณะที่กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีเริ่มต้องการโอกาสการลงสนามมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ เจมส์แมคคาที่ได้โอกาสลงสนามในทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาไม่มากนัก และโอกาสแทบมองไม่เห็นในช่วงเวลาที่แมนซิตี้ประสบปัญหาฟอร์มตกทำให้ต้องเริ่มพิจารณาอนาคตของตัวเองอย่างจริงจัง โดยทางมาโกซิวากำลังมองหาตัวแทนของอันเดรสเปเรล่าแม้ฟูแล่มปฏิเสธข้อเสนอ สิบหก ล้านปอนด์จากพันไมรัส แต่เชื่อว่าสโมสรบาร์เซเลียนอาจยื่นข้อเสนอกลับมาอีกรอบทำให้ต้องมองหาตัวตายตัวแทนเอาไว้ ทั้งนี้เจมส์แมคคาที่พิสูจน์ตัวเองกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาแล้ว สอง ฤดูกาลติดต่อกัน มีส่วนช่วยพาทีมเลื่อนชั้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ทำให้มีการต่อสัญญายืมตัวปีที่ สอง และยังคงเป็นตัวหลักของทีมแม้ตกชั้นจาก premierleague ก็ตาม
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ